ลูกพี่
อ้าวลูกพี่
ว่าไงพวกเอง อ้าวแล้ว ไทเปไม่มาด้วยเหรอเหลือพวกเองแค่สองคนเนี่ยนะ
เหลือแค่นี้แหละลูกพี่
ไทเปไปต่างประเทศนะลูกพี่ ทิ้งเราไปแล้วแล้วมั้งเนี่ย
โกยตัวซะด้วย
ไปต่างประเทศเหรอ จะว่าไปข้าก็เคยไปต่างประเทศมานะ
ระดับลูกพี่ต้องเคยไปอยู่แล้ว
สุดยอดเลยครับลูกพี่
ข้าเคยไปสหรัฐอเมริกามา เมืองไวซิตี้อะไรนี่แหละ เออใช่ ข้ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อทอมมี่ เราโทรหาทอมมี่ดีกว่า
ลูกพี่มีเพื่อนต่างประเทศด้วย
ธรรมดาอยู่แล้วระดับลูกพี่
เอ้าทอมมี่ว่าไงเพื่อน
เพชรย้อม ว่าไงเพื่อน ไม่เจอตั้งนานเลยนะ
ไม่เจอกันนานเลย สบายดีไหม
สบายดีเลยล่ะ ธุรกิจรุ่งเรืองมากที่นี่ แล้วนายเป็นยังไงบ้างล่ะเพื่อน
สบายดีเหมือนกัน
ดีแล้วล่ะ
เป็นยังไงมั่ง
ฉันสามารถควบคุมแก๊งที่นี่ได้หมดแล้วนะ